ทุกๆการตื่นรู้และความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีเบื้องหลังค่ะ นั่นก็คือการฝึกฝนและลงมือทำค่ะทุกคน นอกเหนือไปจากการฝึกจูนนิ่งแล้วนะคะ ครูผึ้งยังมีการใช้ศิลปะที่เรียกว่ามันดาลา ศิลปะที่เหมือนประตูเปิดหัวใจตัวเองเหมือนประตูมิติค่ะ บางครั้งเราหากุญแจของตัวเองไม่เจอเนาะเราก็วิ่งวุ่นหาอยู่ภายนอกค่ะ แล้วในที่สุดทุกคนก็จะบอกว่าต้องเข้ามาเรียนรู้ภายใน โลกภายในของเราเปลี่ยนโลกภายนอกเราถึงจะเปลี่ยน และครูผึ้งก็ได้เจอเครื่องมือค่ะ นั่นก็คือศิลปะมันดาลาที่เหมือนกุญแจในการไขประตูเข้าไปสู่หัวใจตัวเอง เพื่อไปดูทั้งปม ไปดูทั้งอะไรนะที่เราเคยชินและเราก็ปรับเปลี่ยนมัน มันเป็นตัวหนึ่งค่ะที่เราสามารถใช้ในการปรับนิสัยและสร้างวินัย ในการที่เราได้เกิดการตระหนักรู้ถึงความเคยชินของเราที่เราอาจจะไม่เคยเห็น แต่คนอื่นมองเห็นเราชัด ภาพก็เช่นกันค่ะ ภาพมันดาลามันสะท้อนตัวเราออกมาสู่ภายนอก เช่นกันค่ะทุกคน สนใจกดติดตามไว้นะคะทุกคนค่ะ